เอาไม่เอาไม่เอา
เขาให้
เนี่ย
อ่า
ไหนพี่มัน
ไม่เอาปลาทิ้งไปเลยจ้ะ400เหรอ400ไม่เอาจ้ะไม่เอาไม่เอา
แล้วพี่จะทำไงพี่
แล้ว
ไม่เอาพอ
กี่อันพี่เอามากี่อันจ๊ะสองสร้อยเหรอ
นี่ สองค่ะ
แล้วพี่
เป็นจี้เหรอจ๊ะ
คือ เป็นจี้แล้วแถม เงินชุบทอง
พี่เอาให้ฟังที่เดี๋ยว
เงินชุบทองอะไรใส่ไปแล้วคอดำแล้วก็คันด้วย
อืม
เราก็ไม่เข้าใจที่เรามาเราอยากเอาเงินไปซื้อนมให้ลูกกินแค่นั้นเอง
อืม
มาตั้งใจอ่ะพี่
คือตั้งใจว่าแบบ
แล้ววันนี้ฝนตกของก็ขายไม่ได้เพื่อจะมาเอาเงินไปซื้อนมให้ลูกกินเท่านั้นเอง
อันเนี้ยคือจะเป็น แล้วเขาให้เท่าไหร่จ๊ะ
410 บาทพี่ มันไม่ใช่แล้วอ่ะเกือบ1,500แล้วดูดิสิ่งที่ได้คืนมาคืออะไรจะให้เราเซ็นนู่นนี่นั่น
อืม
สมองเขาดีเรามันโง่เองอะ
อันนี้ซื้อผ่านออนไลน์หรือว่ามาซื้อหน้าร้านจ๊ะ
เราไม่โง่หรอกมันน่ะฉลาด
ซื้อในออนไลน์เลยใช่ไหมครับดูจากไลฟ์สด
อัน นี้ซื้อในออนไลน์หรืออะไรจ๊ะ
TikTok ค่ะ
TikTok อันนี้ซื้อปีไหนจ๊ะ
เพิ่งจะซื้อเลยเนี่ย
เพิ่งจะซื้อกันยา67เนาะ
ใช่อ่ะ
เคยเอาไปขายหรืออะไรที่อื่นเอาไปบ้าง
เขาไม่เอา เขาไม่รับใช่
ไม่ ไม่รับ
ตอนนั้นขายของไม่ได้เลยฝนตกทุกวันเลยลูกก็ไม่มีนมกินลูกแค่2
อืม
ขวบ
อืมคือวันนี้ตั้งใจว่าจะเอา สองเส้นเนี้ย
ใช่คือแบบโดนหักนิดหน่อยได้1,000ก็ยังดีอ่ะแต่มาได้410 บาทมันใช่ไหมเราใส่แค่อาทิตย์เดียวก็เขียวแล้วเราก็เก็บใช่ไหมเขาบอกว่าเนื้อทองมันหายไปคืออะไรใช่ไหมกูไม่เอาหรอก กูไปโยนทิ้งน้ำดีกว่า
ทำไมเราเข้ามาเขาแม่งเลย มันก็เจ๊งแล้ว
กูไม่เอามึงรู้ไหมว่ามันให้เราเซ็นอะไรมั่งอ่ะ
ให้เซ็นอะไรมั่งพี่
เป็นไร
เซ็นยอมรับเงินไปแล้วเราออกข่าวเนี้ยมึงโดนมันฟ้องนะ
อ๋อ
มึงโหแผนการสูงมากเดี๋ยวก่อนไปเอาออกมากูไม่เอาแล้ว
ไม่ต้องหรอกเธอ
กูไม่เอา
อืม
มึงเอามึงก็ไปเอากูไม่เอา
เขาให้เท่าไหร่พี่เขาให้เท่าไหร่
ต้องรับตังค์มาแล้วอ่ะ
กูยังไม่ได้รับตังค์จากกูออกมาหามึงก่อน
กูปาหน้าร้านแม่ง
กูไม่เอา
เหี้ย
เกือบ1,500ซื้อเกือบ1,500แต่ได้คืน410 บาทมันขนาดไหนวะกูถามเลยดิ
สร้อยอะไร
ไม่ต้องมาเอาแม่งหรอก
ขาย
ไม่เอาหรอกกูมาปาหน้าร้านดีกว่าสะใจกูอีกนี่กูมาตั้งไกลประตูน้ำขับรถมาตากฝนมาด้วยตลกมากป่ะ ลูกกูรอกินนมอยู่ที่บ้าน2 ขวบ เพื่อจะเอาเงินไปซื้อนมให้ลูกตลกมากปะเนี่ย ไม่เอาอ่ะไม่เอา
ก็รอ
แล้วแม่บอก
เลยครับพี่
มันไม่คุ้มไงนี่มันมาก็ตั้งใจอ่ะ
อืม
แล้วเห็นเงื่อนไขมันบีบหัวใจเรามากเลยเหรอครับพี่ถึงต้องฉีกใบนั้นอ่ะ
ใช่อ่ะ
เขาบอกว่ายังไง
คือแต่เราไม่ได้เซ็นไงเราก็ไม่ได้รับเงินมาคือเขาให้เราเซ็นใช่ไหมแต่เราดูแล้วว่าใช้ในการถ้าเกิดว่าคุณแบบไปออกรายการอย่างเงี้ย เขาจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด แต่แค่เงิน400กูจะต้องมาติดคุกไหมตลกปะมันก็ไม่ใช่ปะ ตามนั้นนะพี่
อืม
พอละ
เออ ไปแล้วไหม ทิ้งกันอ่ะ
ขออนุญาต
เห็นไหมพี่ดูดิเนี่ยข้าพเจ้ายอมคืนเงินจะไม่มีการดำเนินใดทั้งสิ้นคืออะไร
อ่า แป๊บนึงแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ คือเขียนแบบตัวใหญ่นี้เลยใช่ไหม
นี่เลยเขามาเป็นอย่างนี้เลย
อ่า
นี้เลย
หนูชื่ออะไรลูกชื่ออะไรหนูชื่ออ๋อ
อุบลวดี
อืม
ใช่ครับพี่ ทองพวกนี้มันยังไม่เขียวใช่ไหมพี่ ทองพวกนี้มันยังไม่เขียว
ไม่ค่ะถ้าเป็นทองเคแบบ
อามอามอามเห็นจี้ปะ
เพราะหนูแกะ
แล้วฉันต้องทำยังไงกับอันนี้ต่อ
99%นะครับดูด้วยตาเปล่าเนี่ยเชื่อได้ว่าเป็นทอง1บาทราคาทองณวันนั้นนะครับอยู่ที่บาทละ 28,000 บาทตอนนี้ก็คิดว่าส่วนต่าง 45,000 บาทเนี่ย
จะบอกว่า